จริงแบบเนี้ย
ผัวฉันผัวฉันฉีดฉีดยามาหนาชาข้อชา นั่น บอกหนาหนาชาไปหมดตัวเหมือนเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแล้วป่ะป๊า บอกตาผ้าตามัวหมด <laughs> ผัวฉัน สุดหล่อฉันแม่ <laughs> ตาผ้าตาด้านหมดแล้ว จำไม่ได้แล้วว่าเจอขนาดขนาดไหนไป ดูตาเยิ้มใช่ <laughs> ที่รักฉันนะ
การฉีดวิโคเวอร์หน้าแข็ง
น้ำละน้ำตาไหลทั้งวัน <laughs> ร้องไห้ทั้งวันเลยผัวฉันน่ะหลับน้ำตาก็ไหลตื่นน้ำตาก็ไหล <laughs> ไม่รู้จะเศร้าอะไรทั้งหนา <laughs> โอวัลตินโอวัลติน ป๊าป๊าไปหาเรื่องเดี๋ยวนั่นก็ขี้แตกให้หนูเก็บอีกเฮ้ย นั่นก็ได้ ขี้มันน่ารู้ยมานั่งอาบน้ำให้กันอีก <laughs> นี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่อีเนี่ยเจอนิดๆหน่อยๆขี้แตกขี้แตก <laughs> ไปคุยให้แม่ฟังแม่หัวเราะจะตาย <laughs> เขามองหน้าเฉยก็ไม่ได้ขี้แตกไว้รอแล้ว
โดนมาหนักพอทนไม่อยู่ นี่รังแกเด็กนี่มัน สะใจไง <laughs> นะ
<laughs>
แกเด็กน้อยสะใจอ่ะ
ดูมองดูมอง <laughs> เนี่ยดูตัวตาเหี่ยวตาเหี่ยวใส่ ก็ตบเลยว่า
รังแกเด็กเนี่ยมึงชอบเหรอ ใช่ป่ะ แกเด็กมึงชอบเหรอ
มองมองมอง
แกผู้ใหญ่ไม่ได้เขาสู้กลับเลย
<laughs> อีนี่ก็ปิ้นท้องปิ้นไส้
เดี๋ยวโต มันเอาคืนแน่มึงแก่ลงไปมึงไม่ไหวอ่ะโดนเอาคืนแน่ เนี่ย แค้นมึงอยู่แล้ว มึงต้องดูแล้วจะเจอ โตขึ้นมาจะได้ดูแลมึงเดี๋ยวโตขึ้นมามึงเกลียดมึงตายอย่างเดียว แค้นนี้ต้องชำระ เหี้ย
<laughs> หน้าชา นะ ชาไปยันบอกกำหัวก็ไม่เจ็บแล้วผัวบอก
รู้สึกแล้ว
ไม่รู้สึกเลยหนังศีรษะชาไปหมด <laughs> อันนี้ชาไหม <laughs> <laughs>